รู้ข้อมูลลับว่าเขาจะนัดกันตรงไหนอะไรยังไงคือถ้าเขานัดกันในพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อสาธารณชนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรในเงื่อนไขที่ว่าไม่มีเรื่องผิดกฎหมายเช่นยาเสพติดนะแต่พอมานัดกันในที่สาธารณะกลางแจ้งแบบนี้ยังไงก็ผิดกฎหมายแน่นอน
อืม ค่ะ เออ อืม
เออ
แหม เห็นแล้วก็ไม่สบายใจนะแบบนี้แล้วเป็นสถานที่สำคัญเสียด้วยนะคะคุณผู้ชม
ไม่สบายใจเลยฮะ อืม
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาดูข่าวกันต่อขอไปบำรุงสุขภาพกันครู่เดียวค่ะ
ต้อนรับพี่เอและพี่เอชยาค่ะ
สวัสดีครับน้องขวัญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักครับผมเอชยามิชัยนะครับวันนี้มาเนี่ยอยากชวนทุกๆคนเนี่ยนะครับมาดูแลเอาใจใส่ดวงตาเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะน้องขวัญมักจะปล่อยปละละเลยไม่ค่อยดูแลจนดวงตาคู่นี้มันจะบอดขึ้นมาเนี่ยถึงได้รู้ว่าโห
ค่ะ อืม
มันสำคัญกับเราเหลือเกินผมก็เป็นเหมือนกันครับด้วยประสบการณ์นะครับบางทีแล้วเนี่ยดูแลดวงตาพลาด
อืม
วันหนึ่งมันมีอาการแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลขับรถตอนกลางวันเนี่ยตาสู้แสงไม่ได้ตอนกลางคืนยิ่งแล้วใหญ่
ค่ะ อืม
เคยจะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแล้วเพราะรถเกือบจะชนหลายครั้งแล้วครับเพราะอะไรเพราะว่าภาพมันเบลอมันมัวเวลามองไปแล้วเนี่ยครับพี่เป็นจนขนาดว่ามีจุดดำๆ
โอ้เหรอคะ? อ๋อ
แล้วก็มีหยักไย่ขึ้นในตาแล้วนะครับมันทำให้มีอาการเวียนหัวอาเจียนกลัวว่าตาจะบอดมองอะไรไม่เห็น
ค่ะ
ไปซื้อยาหยอดตามาแล้วก็ล้างตา
อืม
แต่พอไปพบกับผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าพี่เอพี่เอแก้ไขปัญหาโดยผิด ทำไมมาช้าขนาดนี้พี่เอเสี่ยงต่อการตาบอดต้องรีบผ่าตัดนะครับพอได้ยินคำว่าผ่าตัดนะคุณเอเนาะใจมันแป้วเลยนะครับเพราะว่ามันกลัวว่าจะเสียโอกาสในการทำงานแล้วกลัวว่าจะแย่กว่าเดิมก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปนี้นะครับผมจะต้องมาดูแลดวงตาคู่นี้ให้สม่ำเสมอผมมาทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองอันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นของผมเอชยามิชัยนะครับ
อืม อุ๊ย ค่ะ อืม
ชื่อว่า Dextra Wiirook Plus ครับ
ค่ะ
ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของดวงตาโดยเฉพาะใส่สารสกัดจากธรรมชาติมีลูทีนซีแซนทีนบิวเบอรี่ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีสารที่เป็นประโยชน์ต่อดวงตาเป็นอย่างมากนะครับแต่ยังไม่พอนะครับเรายังเสริมด้วยการเพิ่ม
ว้าว
sea buckthorn ที่เป็นราชินีแห่งการบำรุงสายตานะครับ
อืม
ตัวนี้มีส่วนช่วยลดอาการลดการเกิดอักเสบของดวงตาซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามินซีสูงมากถึงสิบเท่าด้วยกันซึ่งเราไปเยี่ยมชมโรงงานที่ทิเบตมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปดูกรรมวิธีการรักษาถนอม
ว้าว อ๋อ ค่ะ
sea buckthorn ฮะ
อือฮึ
โอ้โหเขาต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ติดลบ
โอ้เหรอคะ
สิบห้าองศานะฮะเก็บไว้เป็นอย่างดีแล้วรู้คุณประโยชน์ของ
อ๋อ
sea buckthorn กลับมาอีกเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แต่เราใส่ไปอยู่ในนี้แล้วนะครับ
เยี่ยมมาก
ส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคุณแม่คุณพ่อครับมีส่วนช่วยชะลอการเกิดต้อกระจก ชะลอการเกิดต้อลม
อืม
มีส่วนช่วยลดการเกิดจอประสาทตาเสื่อมก่อนวัยอันสมควร
นี่
ทานก็ไม่ยากด้วยทานเพียงวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนเท่านั้นเองนะครับไม่ยุ่งยากเลยนะคุณแม่คุณพ่อครับคืนแรกที่ทานแล้วเนี่ยคุณลองสังเกตดูนะครับว่าตื่นนอนขึ้นมาแล้วมีอาการเหมือนผมหรือเปล่า
อืม
ตามันจะรู้สึกเลยว่าใสขึ้นวาวขึ้นมองชัดขึ้นมีน้ำในตามากขึ้น
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เรามาถูกที่ถูกทางแล้วก็เลยกินมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
อาการแสบตาตาล้าตาแห้งปวดกระบอกตาน้ำตาไหลตามหางตาหัวตาไม่มีแล้วในตอนนี้
อ๋อ
แล้วที่สำคัญ ตอนนี้ที่บอกว่าจุดดำๆและไอ้หยักไย่เนี่ยนะครับมันเคลียร์ไปหมดแล้วไม่มีแล้ว
อืม โอ้โฮ
นี่แหละครับดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราดูแลตัวเราเองแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสาวลูกชายรวมทั้งผู้บริหารเทลทูเทลของเรา
นี่
พี่เอเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสายตาเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหรอคะ
ใช่ด้วยเราทำงานออฟฟิศเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ที่จะต้องเจอกับทั้งจอคอมพิวเตอร์จอมือถือ
แน่นอนเลย
แทบจะตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย
อืม
เพราะจะต้องมอนิเตอร์ยอดขายดูรายงานเช็คอีเมลนะคะทำให้มีอาการตาล้าพร่ามัว
ค่ะ อืม
แสบแดงด้วย แล้วก็มีเป็นจุดดำๆกับหยากไย่ลอยไปลอยมา
อ๋อ วุ้น ๆ เลยอืม
ใช่ค่ะโชคดีที่พี่เอได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา ก็เลยได้มีโอกาสลองทาน
ค่ะ
พอได้ทานอย่างต่อเนื่อง อาการต่างๆก็ดีขึ้นตาสู้แสงได้มากขึ้น
อืม
พวกจุดดำๆกับหยากไย่ก็ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่มีปัญหาในเรื่องที่เราสองคนพูดมาบ้างหรือเปล่าสังเกตตัวเองให้ดีนะครับคุณแม่คุณพ่อครับ
อืม
ตาล้าแสบตามองไม่ชัดกังวลเรื่องต้อกลัวว่าจะมองไม่เห็นผมอยากให้ลองตัวนี้จริงๆซึ่งเป็นของผมเอชยามิชัยนะครับแล้วคุณจะทึ่งในผลลัพธ์ที่ได้
ค่ะ อืม
ปกติวันนี้มีโปรดีๆมาให้
ขอแบบสุด ๆ นะพี่เอ
สุดๆครับวันนี้นะฮะหลายๆคนถามหาโปรนี้กันอยู่ครับสองกระปุกเนี่ยกินได้นานถึงสองเดือนเพราะหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลทานเพียงวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะครับปกติแล้วกลมๆก็คือจ่าย
อืม ค่ะ
สองพัน บาท
ค่ะ
แต่วันนี้เฉพาะเก้าสิบเก้าท่านแรกที่โทรมาทันนะครับผมลดให้เหลือเพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อุ๊ย
ไม่ถึงพันมีทอนตั้งเยอะแน่
ถามจริงพี่เอ ราคานี้เลยเหรอ?
จริงๆจริงๆครับและยังไม่หมดเท่านั้นนะหนูขวัญพี่มีนี่มาให้ด้วยครับแว่นตากรองแสงสีฟ้าให้อีกหนึ่งชิ้นด้วยกันตัวนี้นะครับเอามาแถมให้ด้วยนะครับคุณแม่คุณพ่อครับขอโทษนะกล้องจับมาพอดีแว่นตากรองแสงสีฟ้าทั้งหมดสามชิ้นนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับคุณจ่ายเพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาที่
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ นี่ ค่ะ อือฮึ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ แอดไลน์ เทลทูเทลนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญจัดส่งฟรีไม่มีเก็บเงินปลายเอ่อไม่มีไปเก็บเพิ่ม
น่ารักที่สุด อ
ใช่
เก็บเงินปลายทางได้ครับคุณแม่คุณพ่อครับ
า
ค่ะ และวันนี้นะคะทุกออเดอร์เลยค่ะ ที่สั่งซื้อ Tel to Tel ที วี Shopping ร่วมกับคุณเอชยานะคะ
ค่ะ
จะนำรายได้ส่วนหนึ่งค่ะมอบให้กับสมาคมคนสายตาเลือนรางประเทศไทยด้วยนะคะ
อือฮึ
เรายังทำต่อเนื่องอย่างทุกปีนะคะ
ค่ะ
เราได้ของดีไปบำรุงดวงตาแล้วยังได้ร่วมบุญอีกด้วยค่ะ
อืม
มีแม่มะลิอีกท่านหนึ่งแกใช้จริงเพราะว่าแม่มะลิเนี่ยแกเป็นช่างเย็บผ้ามาตั้งแต่สมัยสาวๆก็สนได้สนเข็มใช้สายตามาอยู่ตลอดนะช่างเย็บผ้านะบางทีแล้วไฟมันก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ จ้ะ อืม ค่ะ แย่เลยอืม
แกก็เลยมีปัญหาในเรื่องต้อหิน
จ้ะ นี่ไง
แล้วสั่งเด็กสต้าของผมไปทานนะครับและอาการแม่แกดีขึ้นในตอนนี้
ค่ะ อืม
ก็เลยกลับมาทำงานได้อย่างเป็นความสุขอีกหนึ่งท่านก็คือแม่ตุ๊กครับเป็นแม่บ้านทำความสะอาดคนนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของเคืองตา
นี่ อืม
ฝุ่นควันละอองเนี่ยมันปัดแล้วบางทีมันปลิวเข้าตา
อ๋อ ใช
แม่ก็เลยเสี่ยงต่อการเป็นต้อลมสั่งเด็กสต้าไปทานครับแล้วตอนนี้ตาไม่แห้งไม่เคืองตาแล้วครับ
่ ค่ะ โอ้โฮ ดีจัง
เด็กสต้าวันนี้นะครับสองกระปุกนะฮะกินได้นานถึงสองเดือนจากปกติ สิบเก้า บาทเท่านั้น สองแถมหนึ่ง โทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ add ไลน์
ค่ะ
เทลทูเทลนะครับ สแกน คิว อาร์โค้ดก็ได้นะครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ
ดูแว่นซะก่อนนี่ โอ้โห ในแบบของเราเลิศขนาดนี้นะคะ
สายหมดไปแล้วครับ น้องชูขึ้นมาแล้วครับ
อุ้ย
โอ้
ทำยังไง
อย่างนั้น
พี่เอกครับ
อ่ะพี่เอ๋
ค่ะ นานๆทีเรามาอมรินทร์ทีวีนะคะค่ะเพิ่มไป
มาทั้งคู่แบบนี้
ห้าสิบ สายเลยนะคะ
เอาอีก ห้าสิบสายสุดท้ายนะครับ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ศูนย์สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สองกระปุกแถมแว่นตากรองแสงสีฟ้าด้วยจ่ายเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ add ไลน์ เทลทูเทลนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ครับ คุณแม่คุณพ่อจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อย่าลืมนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วคุณจะได้ของแท้ของไปถึงมือแล้วก็ค่อยจ่ายนะครับศูนย์
ถูกต้องเลย
สองหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ
บำรุงสายตากันเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปร้านเสริมสวยร้านหนึ่งร้านนี้เป็นร้านทำผมที่โอ้โหบอกได้เลยว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาหัวจะปวดจริงๆเพราะว่าเขาเจอลูกค้ามาแบบแปลกๆค่ะ
อืม
แมนยูครับ
เราเป็นอะไรกับ